สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY กระป๋องแป้งเปล่าที่หมดแล้ว เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ เราสามารถใช้ทำเป็นที่เก็บของในห้องน้ำกระจุกกระจิกได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราจะทำแบบแฝนก็ได้นะครับ หรือแบบจุ๊บดูดก็ได้นะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีกระป๋องแป้งสามกระป๋องนะครับ ปืนยิงกาวนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาตัดกระป๋องแป้งเราเลยนะครับ ตัดออกไปเลยตอนตัดระวังความคมคัตเตอร์นะครับ เราก็ตัดให้เท่ากันนะครับ ทั้งสองอัน พอเราตัดได้แบบนี้แล้ว เราก็ตัดอีกสองอัน ให้ได้เหมือนกันแบบนี้ ผมก็ตัดกระป๋องแป้งเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดสามอัน ได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็นำปืนกาวเรา มาติดกระป๋องแป้งเรา ปืนกาวยิงเข้าไปแบบนี้เลย พอเรายิงได้แบบนี้ เราก็เอากระป๋องแป้งมาติดกันเลยครับ ติดแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้กาวเราแห้ง ตอนนี้กาวก็แห้งแล้ว พอกาวแห้ง เราก็นำหัวแรงเรามาเจาะ เจาะเข้าไปแบบนี้ พอเราเจาะได้แบบนี้แล้ว เราก็จุ๊บดูดใส่ได้เลยครับ ถ้าเราไม่มีจุ๊บดูด เราจะใช้เป็นแฝนก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้เราก็นำไปติดตั้งกันเลย เราได้มาเป็นแบบนี้ เราก็มาติดตั้งในห้องน้ำเราเลย เก็บไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้เลยครับ ที่โกนหนวด โฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผมก็เอาจุ๊บดูดใส่เข้าไปแล้วครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย แบบนี้ ทีนี้เราก็เอาของมาใส่ได้เลยครับ โฟมล้างหน้าใส่เข้าไป ยาสีฟัน ที่โกนหนวด แปรงสีฟัน หรือเราจะคล้องก็ได้เหมือนกัน ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ